เกิดเหตุไฟไหม้ครับบ้านกะถีครับ สงสัยไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ ไฟไหม้อย่างแห้งนะครับ อบตก็มาสักเที่ยว ขอแจ้งไปแล้วครับ ตรงนั้นแต่
หมูดับเพลิงกระโถมาระเบิด
เปิดประตูวะ รักเปิดประตู กุญแจขับหันก็กุญแจ เออ
โอ้ไฟไหม้นะครับ เออเนี่ยเนี่ย ไปแล้วครับกำเดียวเลยนะ ดูครับ เออแค่ห้านาทีเองนะ
อ๋อนายกครับน่าจะแต่